สวัสดีครับ FC ช่อง Modify by บี บี Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวมูเล่ย์ ทดรอบของ DC93 นะครับ นี่ตัวนี้นะครับเพิ่งทำมาใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ FC สั่งไว้ ผมก็ลืมนะครับว่าใครสั่ง ตัวนี้จะเป็นสายพานเดิมนะครับของ DC93 นะครับ2ตัวนี้เหลืออยู่2อัน ถ้า FC ท่านใดต้องการก็ ทักกันเข้ามานะครับ ทางช่องทางติดต่อ เฟซไลน์ TikTok นะครับ ตัวนี้ เป็นทดรอบ แบบสายพานเดิมนะครับ ส่วนตัวที่ ตัว 70 ตัวนี้ตัว3ร่อง ตัว3ร่องนี้แบบมันเพี้ยน โรงงานคุมขนาดไม่ได้นะครับ ตัวนี้ผมจะส่งกลับเนี่ยชุดของมัน จะมี วินท้ายเครื่อง แล้วก็วินตัวเดินตัวเล็กนี่ แล้วก็มีหัวนวดนะครับ คือ ระยะร่องตัวนี้นะครับ ระยะร่องมันไม่ได้นะครับ พอไปใส่แล้วมันจะดึงสายพานเข้าไปหาเครื่อง ทำให้ ตัวนี้เนี่ยไม่ได้ระยะนะครับ ตัวนี้ก็ระยะตัวนี้ก็เพี้ยนไปด้วยนะครับ เพราะนั้นผมจะส่งกลับไปให้โรงงานแก้ใหม่นะครับ เพราะว่ามันใส่แล้วมันใส่ไม่ได้ นะครับ ต้องขออภัย FC ทุกท่านนะครับ ส่วนตัวนี้ เนี่ยแกะให้ดูเลย ตัวนี้จะเอามา เก็บ จะเจียนะครับ เจียแล้วก็ พ่นสีใหม่ให้สวยๆนะครับ เก็บงานก่อนนะครับวันนี้มันไม่สวยนะ ตัวนี้ดูดีหน่อยนิดนึง ครับอย่างหนาเลยนะครับ เนี่ย อย่างหนาเลยทำมา เดี๋ยวจะไป เจีย เก็บขอบแต่งสีสวยๆก่อนนะครับ เหลือ2อันนะครับ DC93 มี2ชุดนะ ทดแค่ตัวนี้พอนะครับ DC93 นะเป็นตัวนี้ ขนาดแกนมีลิ่มให้เรียบร้อยครับ ตัวนี้ลูกค้า สองท่านนี้ครับ รอไปก่อนนะครับท่านนะครับรอไปก่อนนะ มันจะ ผมทำสำรองไว้อยู่2ชุดด้วยกันนะครับ ชุดนี้ ชุด3ตัวนี้นะครับ นะ ของผมยังไม่ขาย แบบสร้างตึกนะครับ น่าจะถูกสุดแล้ว นะครับ น่าจะถูกสุดแล้วของผมนะครับ เพราะว่า ผมเป็นคนคิดต้นแบบของตัวนี้นะครับ ต้นแบบ สั่งโรงงานหล่อมานะครับ แต่โรงงานก็ไปขายให้เจ้าอื่นบ้างนะครับ เจ้าอื่นก็ไปขาย ราคาสูงอยู่นะครับ แต่ของผมก็ราคา ย่ำเยานะครับ ถูกที่สุดนะครับ นะ เดี๋ยวจะ ไปทำให้ดีกว่านี้นะครับ ขออภัยนะครับ FC ที่สั่งไว้นะครับ น่าจะหลายท่านอยู่นะครับ ประมาณ 2-3 ท่านที่ถามกันเข้ามา แต่ผมไม่มีของให้นะครับ ยังไม่มีของให้นะครับ FC ต้องขออภัย เดี๋ยวจะไปแก้ไขนะครับ ผมรับผิดชอบนะครับ ก็มี FC ที่ซื้อไปแล้วมันมีปัญหาคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันดึงเข้าไปในเครื่อง ผมมาวัดดูกับระยะตัวเดิมที่ผมมีอยู่นะ มันเพี้ยนไปประมาณ 7 มิลนะครับ เพี้ยนไปเยอะนะ ก็เลยต้องได้มากลึงตัวเล็กเนี่ยนะครับ ตัวเดินเนี่ยเข้าไปนะ กลึงร่องตัวเว้าเนี่ยนะครับ เข้าไปอีกประมาณ 7 มิลนะครับ มันก็ได้ลองแหวนตัวนี้ออกมาเพื่อยื่นให้ถึงตัวนี้นะครับ ไม่ดีเลยแบบนี้นะครับ ผมก็ต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยวผมรับผิดชอบให้นะครับ ค่าเสียเวลาเดี๋ยวผมจะ ถ้า FC เอาไปกลึงเองนะครับ ผมก็ต้องจ่ายนะครับ เพื่อดูแลนะครับ เพื่อดูแลค่าเสียเวลา FC นะครับ เสียเวลาไม่ว่าเสียเงินนะครับ เสียเงินก็ไม่ว่าเสียความรู้สึกนะครับ <coughs> มันเสียความรู้สึกเพราะว่าเราซื้อของนะครับ เราซื้อของเราต้องการเอาไปใช้งานเลยนะ ไม่ใช่ว่าจะมาแก้กันอยู่อย่างนี้นะครับ มันไม่ไหวนะ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ผมก็เสียความรู้สึกนะ เดี๋ยวจะแก้ไขให้นะครับ เดี๋ยวค่าใช้จ่าย ผมก็จะดูแลเองนะครับ ส่วนตัวนี้จะให้ตัวนี้นะครับ ชุดนี้จะให้โรงงานดูแลนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ผิดที่เรานะ มันผิดที่เขาทำมา เขาแบบเขาไม่คุมขนาดนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เขาก็แก้ไขอยู่ โรงงานก็ใจดีอยู่ครับ แต่มันจะเสียเวลานิดนึง ใครรีบก็คงไม่ทัน น่าจะเป็นกลางเดือนนู่นแหละครับ วันที่ 15 16 นะครับ น่าจะได้นะครับ เพราะนั้นนะครับ FC ที่ต้องการของ 93 93 พร้อมส่งนะครับ มีนะครับ จะไปเก็บงานอีกสักวันสองวันนะครับ เดี๋ยวจะส่งให้นะครับ สวยๆ ทำรูทำอะไรให้สวยๆกว่านี้นะครับ ถ้ามีปัญหาก็จะดูแลนะครับ ตัวนี้น่าจะไม่มีปัญหาแล้วเพราะว่าสั่งแก้ก็ทำผิดมันมาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ผิดมาเหมือนกันนะ แต่ก็แก้ไขไปแล้ว เขาก็แก้ไขให้นะครับ ก็ส่งแบบส่งอะไรไปว่าเอาแบบนั้นแบบนี้แบบนี้ โรงงานเขาก็ใจดีอยู่ครับ เขาก็แก้ให้นะครับนะ แต่ว่าประเด็นคือคนขายกับโรงงานอยู่คนละที่ไกลกันมากนะครับ มันก็เลยแก้ยากนิดนึงนะครับ ผมก็ทำงานประจำก็เสาร์อาทิตย์ถึงมาดูมาอยู่ใกล้รถว่าอันนี้เท่าไหร่ อันนั้นเท่าไหร่ ระยะยังไงนะครับ เพราะนั้น FC ที่ต้องการของไวนะครับ ก็รอนิดนึงนะครับนะเนี่ยตัวนี้ทำมาดีแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวผมดูแลให้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ DC93 ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่าน สวัสดีครับ